ทำไมเราถึงยอมเจ็บซ้ำๆกับคนเดิม ผู้หญิงถามมาค่ะ
อันนี้ตอบแบบ จริงจังเลยได้ใช่ไหมคะ ไม่ตอบแบบโลกสวยนะ
ค่ะ
ต้องด่าตัวเองอะค่ะลูก
อืม
ว่าทำไมถึงยอม ถ้าเราไม่ใช่คนที่เป็นมาโซคิส คือชอบเจ็บอะไรซ้ำซากอะ
อืม
หรือว่าเรารู้อยู่แล้วว่าอันนี้ทำไปแล้วแบบ มัน hurt แล้
อืม
วจะทำอะไรที่มันเจ็บตัวเพื่อ ถ้าในเมื่อรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์
ค่ะ
ในเมื่อสามารถตั้งคำถามนี้มาถามหมอได้ว่าทำไมถึงแบบยอมเจ็บซ้ำๆงั้นก็รู้แล้วว่าอยู่ทนอยู่แบบนี้ก็คือเจ็บซ้ำๆเรื่องเดิมๆ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องโลกสวยค่ะ
ค่ะ
ถ้าอยากจะหยุดเจ็บเมื่อไหร่ก็แค่เดินออกมาก็แค่นั้นเอง
อืม เนาะต้องรู้จุดอิ่มจุดพอเหมือนกันนะบางทีนะก็แค่เดินออกมาเหมือนที่คุณหมอว่ามันอาจ จะยากสำหรับน้องๆหรือเปล่าค่ะ
คือต้องเลิก มันยากสำหรับทุกคนแหละ แต่ว่า
อืมอืม
ตราบใดก็ตามที่น้องไม่รักตัวเองอ่ะ ก็ไม่มีใครเข้ามารักน้องหรอก คือถ้าเรายังไม่รักตัวเองเลย
อืม
ใครจะมารักเรา หรือเวลาบางทีดูซีรีส์แล้วก็เกิดการมโนภาพสวยหรูว่าแบบจะเปลี่ยนคนเลวๆให้เป็นคนดีได้ มันไม่มีทางอ่ะ
ค่ะ
คนเขาเป็นลักษณะแบบไหนก็ต้องเป็นแบบนั้น การที่คบไปแล้วเกิดความคาดหวังว่าคนแบบนี้จะเปลี่ยนมาเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราชอบได้ มันไม่แฟร์ทั้งกับเขาแล้วก็ไม่แฟร์ทั้งกับน้องด้วย
อืม
เหมือนน้องซื้อของอะไรมาสักชิ้นสมมตินะ
อืม
จริงๆแล้วน้องชอบสีฟ้า แต่ว่าน้องเห็นชิ้นนี้แล้วคนเชียร์มากบอกเอ้ยสีแดงก็สวยสีแดงก็สวย แต่จริงๆอยากได้สีฟ้ามากกว่าแล้วดันซื้อสีแดงมาแล้วมันมาแปะสติกเกอร์ว่าอันนี้สีฟ้าไม่ได้อ่ะ
อืม <laughs> ค่ะ
นึกออกไหม คือสีแดงมันก็ยังเป็นสีแดงอยู่ดี เพราะฉะนั้นเวลาเราจะคบใครอ่ะ อันดับแรกก็คือถามใจตัวเองก่อนว่าชอบ character แบบนี้ชอบสีนี้จริงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราชอบสีนี้ชอบ character นี้จริงก็แปลว่าอ่ะเรายอมรับแล้วว่าอ่ะ อันนี้ก็สิ่งที่เราชอบ แต่ปรากฏว่าสมมตินะคบไปแล้วปรากฏว่าสีมันลอกจริงๆแล้วสีเนื้อแท้มันไม่ใช่สีที่เราชอบ ดันไปเจอสีข้างในที่เป็นสีที่เราไม่ชอบ
ค่ะ
ก็ต้องถึงจุดที่ต้องถามตัวเองอีกรอบหนึ่งว่าและไอ้สีที่เราไม่ชอบสมมติมันเป็นสมมติตอนแรกเราซื้อมาเราชอบสีฟ้าใช่ไหมสีมันล่อนออกดันเห็นข้างในเป็นสีเขียว
อืม
ตอนนั้นต้องถามตัวเองอีกทีหนึ่งว่าเอ้ยแล้วสีเขียวเราโอเคไหมเรารับได้หรือเปล่า
เออ
กับสีเขียวที่เราเห็น ถ้าคำตอบคือรับไม่ได้อะก็อย่าไปคาดหวังว่าสีเขียวอะมันจะเปลี่ยน
ค่ะ <laughs>
เนื้อแท้ของมันจะเปลี่ยนเป็นสีที่เราชอบได้นึกออกไหมก็ต้องรักตัวเองให้มาก
ค่ะ อืม
นะคะตราบใดที่น้องรักตัวเองให้มากแล้วก็ให้เกียรติตัวเองมากพอพี่เชื่อว่าน้องจะเจอความรักที่ดีแต่ว่า
อืม
อะไรที่อยู่แล้วเรารู้สึกว่าคุณค่าของเราลดลงความมั่นใจตัวเองของเราลดลงเราเกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง ก็ต้องถามตัวเองว่าถึงเวลาที่จะเดินออกมาเพื่อที่จะทำให้เรารักในตัวเองมากขึ้นหรือเปล่าเนาะนะคะ
อืม